ในการลุกลามนะครับช่วงนี้ก็ไฟไหม้แห้ง
เล่นไม่ใช่ล่ะ
ได้มาให้ ทางผู้นำประชาชนเราได้รับทราบนะครับในการเผา ป่านะครับเพราะว่าจุดไฟ ก็ให้เขาระวังเอาเนาะครับว่าห้ามเลยก็ ห้ามบ่ได้ดอก
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านเนาะ ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังกันแล้วนะครับ
นะครับเกี่ยวกับการ ป่าโรงเรียนนะครับ ทางคณะ
สวัสดีสำหรับวัน พฤหัสเนาะ วันพฤหัสที่แปดนะครับ
หรือว่าประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเฮา ได้รับทราบเกี่ยวกับป่า
มกราคมสองห้า หกเก้านะครับ วันนี้นี่ก็จะมา Live สดภาพบรรยากาศ พระอาจารย์เส็ง และคณะพระสงฆ์วัดถ้ำนมผา เดินบิณฑบาตนะครับ รับบิณฑบาต ที่บ้านหนองแซงสร้อย ตำบลน้ำพ่น อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็นเช่นเคยเนาะ สำหรับตอนเช้าๆนะครับสำหรับท่านใดที่ได้เข้ามารับชมรับฟังกันแล้วเนาะ นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ กดส่งดาวเนาะ อ่าเพื่อเป็น กำลังใจให้นิกด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ร่วมทำบุญตักบาตรบิณฑบาต ออนไลน์นะครับ กับพระอาจารย์เส็งและคณะพระสงฆ์วัดถ้ำนมผา ท่านก็ยินดีนะครับ วันนี้อากาศก็ เย็นเนาะหนาว ลดลงโอ้ตั้ง ตั้งตั้งเยอะเลยนะ วันนี้สิบเอ็ดองศาเนาะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้น่าจะเป็นสิบองศาแล้วมื้อลืนเนาะ อันนี้ก็เพิ่งเริ่มเนาะ วันนี้คณะพระสงฆ์วัดถ้ำลงนมผา ลงมาสิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดลูกนะครับ สำหรับเช้านี้เนาะ คุณวิเศษนะครับ ร่วมทำบุญใส่บาตรเช้านี้นะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ วันนี้ก็เดินนำขบวนด้วยพระอาจารย์เส็งเนาะ เมื่อวานนี้ก็ ถมดินเนาะถมดินเป็นเช่นเคย ถมดิน ถมดินกันทั้งวันเลยเมื่อวานเนี่ย จากสองร้อยเป็นสองร้อยห้าสิบนะครับ เมื่อวานนี้ก็ยังไม่ไม่เสร็จเนาะ เขาว่าเขาจะแถมอีก ไม่รู้ว่ากี่คันเนาะ ไม่รู้ว่ากี่คันรถแล้วก็จะถม เออแล้วก็ทำบุญด้วยเนาะ ถมถนนที่มันที่มันไอ้ขรุขระที่มันไอ้รถไปยากๆเนี่ยนะ ไม่รู้ว่าเขาจะถมให้กี่รถเนาะ เดี๋ยววันนี้คอยดูเนาะสำหรับท่านใดที่อยากร่วมก็ร่วมร่วมได้นะครับเนาะ ตรงนี้ก็เทเรื่อยๆเนาะ ตรงลานต้นโพเนาะ มันต้องถมให้ได้ระดับหน่อย เมื่อเมื่อคืนนี้ก็ลองไปนั่ง Live สดตรงลานต้นโพดูนะครับ ก็ยังเอียงๆหน่อยนึงเนาะ ก็น่าจะถมปรับเข้าไปอีก ตรงลานต้นโพนั้นก็จะเทเทคอนกรีตนะครับเทคอนกรีตด้วย ตอนนี้เราก็รดน้ำเนาะ <laughs> รดน้ำดิน พอเทเสร็จเราก็รดน้ำดินอ่าสักประมาณเดือนหนึ่งเนาะให้ดินมันอยู่ตัวหน่อย เราค่อยเทคอนกรีตสักเกือบเดือนนะเราค่อยเทคอนกรีตกันเนาะส่วนข้างบนนั้นเราก็เทให้มันสูงกว่าถนนถนนนิดนึงเนาะเพื่อให้น้ำมันไหลไปตามถนนไม่ค่อยนะครับเหลือเหลืออยู่สิบคันสุดท้าย <laughs> นะครับแล้วแล้วแล้วเขาแถมอีกไหมครับอาจารย์อันนี้ยังไม่รู้เนาะว่าเขาจะแถมกับทำบุญเท่าไหร่ <laughs> ตอนแรกก็จะเอาสักร้อยคัน อาจารย์ก็เพิ่มขึ้นมาร้อยห้าสิบวันหลังมา <laughs> สองร้อย <laughs> วันละห้าสิบเนาะตอนนี้มันเป็นสองร้อยห้าสิบแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นสองร้อยห้าสิบคันนะครับ
ของโตบ่ทละ
จ้าแม่
หมู่เดียวกันกับร้านแม่อยู่ห้องเดียวกัน เออน่ะยกสูงๆ
วันนี้น่าน่าจะเสร็จนะครับ ถ้าอาจารย์ไม่เพิ่มอีกนะครับเนาะเรามีปัจจัยก็เพิ่ม ไอ้ตรง ลานข้างบนก็จะสูงสูงกว่าไอ้ระดับไอ้ลานต้นโพหน่อย ต้นโพนี่ก็จะเอาไว้ ไลฟ์สดเนาะ กางเต็นท์จอดรถก็ได้นะครับ ตรงนั้นแต่ลานข้างบนนี้ เผื่อมีปัจจัย เผื่อได้ทำ ตรง ศาลาไลฟ์สดเนาะ ศาลาไลฟ์สด เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเป็น ข้างหลังก็เป็น ทำเป็นห้อง ไว้ ห้องรับรองครูบาอาจารย์เนาะ ที่มา มาเยี่ยมเยียนวัดถ้ำนมผา อาจารย์ว่าถ้า พออายุมากๆอย่างนี้เนาะ อาจจะได้ขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ เพราะว่าตรงหน้าถ้ำ มันค่อนข้างชันหน่อย ขึ้นยากลงยาก ถ้ามี ลานตรงนั้นเนาะถ้ามี ศาลาไว้ อันนี้พูดถึงอนาคต ไม่รู้ว่า กี่ปีอาจจะเป็นสิบปีก็ได้ นะครับ เราเลยถมดินไว้ก่อนเผื่อได้ทำ คนแก่นี้ก็จะ บางคนก็พาแม่พ่อ บางคนนี่เดินไม่ไหวนะเดิน ลงไปเอบันไดนะ นะครับ ก็จะทำไว้ เพื่อต้อน รับญาติธรรมด้วยนะ เผื่อบางคนนี่เข่าไม่ดีเนาะแต่อยาก อยากกราบพระอาจารย์มากราบพระอาจารย์อย่างนี้ ค่อยไม่ได้ลง ลงไปมันง่ายนะครับแต่ตอนขึ้นมันยาก <laughs> ขนาดผมยังไม่ชินเลยทุกวันนี้ นั่นก็เรื่องของอนาคตเนาะเราถมดินไว้ก่อนนะครับเนาะ <laughs> หนาวแม่ เย็นวันนี้สิบเอ็ดองศาแม่ มื้ออื่นหนาวนี่เด้อก็มื้อฮื้อ มันลง <laughs> ผมเบิ่งอะมื้อเช้านี่ห้วยมันลงอีกแล้วนี่ ลงไปเหลือสิบ แต่ว่าหั่นฮอดมื้อมันหั่นบ่แน่เดะล่ะ <laughs> อาจจะลงอีก ตอนนี้เย็น <laughs> ใส่เสื้อหนามากเนาะ นี่ก็ คุณแพรเนาะ คุณแพร แล้วก็นี่พ่อพ่อรังสรรค์นะ มีมาแล้วนะครับนี่ตัวนาค <laughs> พ่อรังสรรค์ แล้วก็พี่แพรเนาะ วันที่ สิบหก เนาะ วันที่สิบหกนี้เราเราก็จะมีการบวชพระนะครับ เป็นนาคคู่เนาะ บวชพระสองรูปนะครับ สำหรับ ตอนนี้ยังไม่ลงโพสต์เนาะ <laughs> ยังไม่ทำโพสต์ลง สำหรับท่านใดที่อยากมาร่วมเนาะอยากมาร่วม บวช บวชพระนะครับ ก็มาร่วมได้เนาะที่ วัดสิริสารวันนะครับ เราก็ จะไป บวชที่โน่นเนาะ ไปเข้าโบสถ์นะครับเราทำง่ายๆเนาะทำง่ายๆ ให้ทำแบบ กินข้าวเสร็จนี้ฉัน ข้าวเสร็จเราก็ พานาค ไปโบสถ์ เข้าโบสถ์เลยไม่มีการ แห่ไม่มีการอะไรเนาะ ไม่มีการ เขาเรียกว่าแห่อ้อมโบสถ์หรืออะไรเนาะ เราไปถึงเราจับเข้าโบสถ์เลย แล้วก็บวชเลยนะครับ เป็นอันเสร็จพิธีเลยนะครับแล้วก็พากลับวัดแค่นั้นนะครับเนาะ สำหรับท่านใดที่อยากไปร่วม อนุโมทนาบุญกับ กับนาคเนาะนาคทั้งสองก็ มาร่วมได้นะครับเนาะ ใส่บาทสิบบาทนะครับภาษาอังกฤษนี่อ่านไม่ออกเนาะนี่ขอกราบอภัยด้วยนะครับ นี่ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
มีเนาะ
น่าจะมีอยู่ครับ ร่วม บุญถมดินเนาะหนึ่งร้อยบาท นะครับ อันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ภาษาอังกฤษอีกแล้ว <laughs> นี่อ่านไม่ออกนี่ขอกราบอภัยจริงๆเนาะ บางทีภาษาไทยบาง บางตัวนี่ก็อ่านอ่านไม่ออกเนาะ พอดีตอนตอนสมัยเรียน เนี่ยถ้าเอาน้องเพลงเนี่ยนี่ไป เอ่อเก็บขี้ซี ยางไม้ ตามต้นจิก เก็บไปขาย ก่อนนี้ พอดีหลังโรงเรียนเป็นป่าช้าเป็นป่า พอทีไรก็ไปเก็บผลไม้ป่าแล้วก็วิ่งเข้าป่าช้า ตอนนั้นคิดว่า เออ เราเรียนไม่ได้เนาะ เราโง่ เราต้องอะไรกับเขาไม่ได้ ไม่ใช้ความพยายามมากพอเนาะ เลยเข้าป่าอย่างเดียว ทุกวันนี้เลยได้อยู่ป่า <laughs> ชอบเข้าป่าดีนักเนาะ พอโตมาก็ได้อยู่ป่า นี่ปิ้งหมูแม่เอาจักห้าสิบบาท
ฮะ
เอ้อ เย็น
ปีใหม่เห็นบ่หนาว ไม่หนาวตอนนี้ ลุกขึ้นมาเย็นเลยแม่
น้อมกราบพระอาจารย์เส็งขอร่วมบุญใส่บาตรหนึ่งร้อยบาทนะครับ ร่วมบุญบวชสามร้อยบาท
ผู้ใดบวชอีกอยู่
อ่าถมดินอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับ จาก YouTube เนาะ
จ้ะ
อันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ สิบหกเนาะ วันที่สิบหก อ่า บวชนะครับ บวชพระนะครับ มาร่วมได้เนาะ เย็น <laughs> สุดท้ายก็ต้องลงว่าเย็น
โอ้ย
เด็กๆนะ
แข็งได้ยังดีย่ำ <laughs> มันแข็งเย็นดีย่ำหนาวนะ
หัดให้ตื่นเช้า
สวัสดีทุกคนติดตามนะคะ
ต้องตื่นเช้ามา รับบาตรก่อน รับบาตรใส่บาตรก่อน อ่า ค่อยไปโรงเรียนได้
น้องเพลงก็ ก็
คือพ่อใหญ่เขียวเนาะ อ่า พ่อใหญ่เขียว
ถ่ายรูปลงนะคะเกือบทุกวันนะคะ วันไหนที่ที่เน็ตไม่นะคะ
โอ้ยเย็น
ก็ก็ถ่ายลง <laughs> ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ น้องเพลงลูกแม่แป้งนะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นน้องเพลงและทำนมผานะ <laughs> จะได้รู้นะเดี๋ยวอีกไม่นานแคมปัสก็จะทำเหมือนกันนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะให้แคมปัสทำเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อโทรศัพท์ก่อนว่างั้น สวัสดีคุณรังสรรค์นะคะ
เอาเลยยาย <laughs>
แล้วก็ให้เด็กๆทำเนาะให้เด็กๆทำ
เย็นมากเลย โอ้ยยิ่งยิ่งขี่รถยิ่งเย็น
อย่างน้อยก็มีอะไรทำนะคะให้เขารู้จักกับการทำงานนะคะ เล่นโซเชียลยังไงให้เกิดประโยชน์นะคะ เล่นโซเชียลยังไงให้ไม่เสียเวลานะคะ แล้วก็ให้เขาทำบ้านนะคะ
กทมเนาะ
โพสต์หรือยังคะ
ตอนนี้อากาศเย็น
โพสต์หรือยัง
มาหลายวันแล้วค่ะ แต่ยัง
ไปซื้อของใส่บาตรหรือยัง
ไม่หนาวเลย
นี่เด้ซื้อร้านย่ายนี่ก็ได้
นะครับ
มีบ่ มีของมีขนมขายอยู่นี่ หาขนม หรือสิไปซื้อร้านปุ๊บ
ช่วงนี้ก็หลายหลายๆภาคเนาะ หลายๆภาคหลายๆจังหวัดก็น่าจะเย็นเหมือนกันเนาะ
ได้
อากาศเหมือนเหมือนจะลดลงเรื่อยๆเนาะ ช่วงอาทิตย์นี้เนาะอาทิตย์นี้ แล้วก็ อาทิตย์ถัดไปเนาะ
หลายอยู่
ว่าหนาวบ่แม่คือใส่เสื้อบางแท้ ใส่เสื้อบาง <laughs> โอ้เฮ็ดเองบ่แม่ เออข้าวผัดติ ข้าวผัดเรือนั่นยำโอ้เฮ็ดยำ มื้ออื่นแฮ่งสิหนาวลงกว่านี้อีกแม่
หนาวไปเรื่อยๆติ
เออผมใส่เกิบผ้าใบยังเย็นอยู่ พาเพิ่นแฮ่งบ่ได้ใส่เกิบ <laughs> ก็น่าจะเย็นกว่าผมนะครับ ตอนนี้น่าจะชาไปหมดแล้ว นี่น้องแคมปัสรับบาตรก่อนไปโรงเรียนเนาะ ก่อนที่จะไปโรงเรียนมารับบาตรก่อน เดินไปเรื่อยเนาะ ตอนนี้ก็ วันนี้ว่าจะไป เอ่อไป ไปขอนั่นอยู่เนาะ <laughs> ไปขอตะไคร้ <laughs> ขาตะไคร้ เอาเอามาปลูกเอ่อดินที่ถมใหม่เนาะ ปลูกไอ้ริมริมมันน่ะเนาะ อ่ากันกันดินดินมันชุดชุด พูดภาษาไทยก็ไม่ ไม่คล่องเนาะ ไม่ได้ฝึกมาแต่เด็กอย่างเงี้ย ลิ้นก็จะแข็งๆหน่อย ก็จะไป โทรไปบอกพ่อบุญศรีแล้วเมื่อวาน เมื่อวานพ่อบุญศรีช่างยางอยู่ เดี๋ยววันนี้ว่าจะเข้าไปหากินข้าวเสร็จ ก็จะไปเอาตะไคร้ สวนพ่อบุญศรีศรีเนาะ แม่พรทิพย์ วันนี้ ต้องขออนุโมทนาบุญเนาะ กับพ่อบุญศรีแม่พรทิพย์ด้วยเนาะ พอไม่มีอะไรก็คิดถึงสวนพ่อบุญศรีเนาะ พ่อบุญศรี แม่พรทิพย์นี่ ปลูก ปลูกพืชผักไว้เยอะเนาะ นี่เร็วๆนี้ก็จะ เท เอ่อเทคอนกรีตเนาะ เทถนนคอนกรีต ก็จะได้พึ่งทีมงาน พ่อบุญศรีเนาะ ทีมงานพ่อบุญศรีแม่พรทิพย์
โอ้ไมโลมันมันทางนี้บอกมัน วัน วันจอด
เหมือนเดิมเนาะแต่ แต่น่าจะเกือบเดือนเนาะ เดี๋ยวเรารดน้ำให้ ดินมันแน่นก่อน ถ้าภาษาอีสานก็ให้ดินมันแกบ <laughs> ให้ดินมันแกบ ทำบุญเช้านี้นะครับ หกสิบเจ็ดบาทนะครับจาก YouTube เนาะ อันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยเนาะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านเนาะ ไม่ว่า ที่ เข้ามาดูวันผ่าน หรือเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ หรือร่วมทำบุญมาเนาะต้องขออนุโมทนาบุญ กับทุกๆท่านนะครับเนาะ ที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมเนาะ
กำลัง ทำการ
คนกดไลค์กดแชร์ก็มีอานิสงส์อยู่นะครับ ก็มีอานิสงส์เหมือนกันเนาะ กดแชร์ ก็จะ ได้ คาราวานเนาะ คาราวานที่ มากขึ้นเนาะ ถ้าเกิด ชาติหน้าสันใดเนาะ ถ้าไปไม่รอดทีนี้ก็ ก็จะมีคาราวาน คาราวานนี่ก็มิตรสหายเนาะเพื่อนพ้องญาติพี่น้องอย่างนี้เนาะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
ไม่ค่อยเขียวเนาะ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อเพลงให้
คุมพ่วงไงไงเขียว
มาที่ขอคอมเมนต์ด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วย
ก็เขียวยังไม่ได้หยุดสักวันเนาะ
แคปมาเดี๋ยวไปเอาเครื่องก่อนนะคะ
มารับบาตรทุกวัน
เก็บตังค์ก่อนนะแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะถ้าขยันนะ
เอ้ยพ่อใหญ่เขียวก็มา
น้ำเปียกไม่ได้เหมือนเนี่ยแค่ปัดอ่ะ
ทุกวัน วันไหนที่ไป เอ้ย ไป ไปอะไรแล้วไปขึ้นอ้อยเหรอไป เอาอ้อยขึ้นรถ รถให้เขาอย่างนี้ก็ไม่ได้มาเนาะ บางทีก็ รับบิณฑบาตรับบาตรเสร็จค่อยไปเนาะ
หนาวอ่ะ ไม่ไงนะ อันนี้คอยจะ
โอ้ ส่งเงี้ยส่งเงี้ยแถวนี้คือลงโจ้งเลยแม่
ทางตาค่ะ ตาหาเลยอ่ะ
โอ้ยไผอยู่ส่งเนี่ย
น้องเพลงเดินไปซื้อหลอกก็ได้เลย อันนี้ให้พ่อถือ
เดี๋ยว โอ้แม่ค้าเพิ่น ส่งส่งเสียจนนั่นนะ
ค่ะ
จนลูกได้เป็นครู
เป็นผู้เป็นสอบติดเรียนจบก็สอบติดเลย
เด้ลูกสาวสองคน
สองคนคนหนึ่งหัวจะเข้ามหาลัยปีหนึ่ง
อืมผู้หนึ่งยังเข้ามหาลัยอยู่
จ้ะ
โอ้ทนซะก่อนซั่นนะ <laughs> ผู้หนึ่งนี่อันนั้นแล้วเป็นครูแล้วสอบติดแล้ว
เป็นผู้ สอบได้ไปแล้ว
ใครอยู่เนาะอันจบแล้วก็สอบติดเลย
ค่ะ
แสดงว่าเก่งอยู่เดะนี่
เก่งเก่งเลยเก่งเยอะเหมือนดับหนึ่งค่ะ
อืม เก่งอยู่ แต่ว่าแต่ว่าบ่เก่งส่ำแม่ดอก
คะ
<laughs> แต่ว่าบ่เก่งส่ำแม่ดอก แม่ส่งเสียจนจบ
จ้ะ
เป็นได้เป็นครูเนาะ
ค่ะ
เป็นครูเป็นครูบ่เก่งส่ำแม่ค้าดอก แม่นบ่ แม่ค้าเก่งกว่าเนาะ
ถามว่ามีข้าวโพดบ่ว่าซั่น
ส่งลูกเรียนจบได้
ข้าวโพดอิหยัง
ข้าวโพด ป๊อปคอร์นมาลูก
โอ้ยป๊อปคอร์น เฮ็ดกินซั่นบ่ ฮะ บอกซื่อๆบอก
แม่เขียวท่าเอาเด้อ
นี่คือ
เออ อันนี้เราก็จะเดินไปเรื่อยนะครับ อืม รับชมบรรยากาศเนาะ ไปเรื่อยไปพร้อมๆกันเนาะ สำหรับตอนเช้าๆเนาะ ภาพบรรยากาศ พระอาจารย์เส็งนะครับ และคณะพระสงฆ์ วัดถ้ำนมผาเดินบิณฑบาตรับบิณฑบาตเนาะ ชาวบ้านบ้านหนองแสงสร้อย ทำบุญตักบาตรกันนะครับ สำหรับตอนเช้าๆนะครับ เดี๋ยวจะนี่ เราต้องแวะ
เสร็จหรือยังคะลูก
อ้าวพ่อเพิ่นพ่อเพิ่นบอกว่าใส่บาตรบ่มื้อนี้
ว่าเดี๋ยวมันไปตัดหญ้าเพิ่นเมื่อยบ่มัน
ฮะ
ไปตัดหญ้าเพิ่นเมื่อยมันว่าได้ลูกอยู่
โอ้ย กูไปเบิ่งเพิ่นแหน่ <laughs> คนเคยลุก
ได้ยินเสียงไออยู่จ้ะ
ว่าใครแน่อยู่ซั่นน่ะ
เพิ่นไปตัดหญ้าว่า
เพิ่นไปตัดหญ้ามันเลยเมื่อย
เท่าไหร่นะ
โอ้ยหนาวมื้ออื่นมื้อฮื้อแฮ่งสิหนาวคัก สิบเปอร์เซ็นต์ บัดมื้อนี้สิบเอ็ด โอ้ยทั้งเย็นทั้งปวด <laughs> ปวด โอ้ยคือว่าใส่เสื้อยาวเนาะ ว่าโอ้ยอย่าไปถานคักเลยเด้ <laughs> มันคือหนาวแท้ดิ <laughs> ถาน
ขอสุด
อ๋อ วันนี้เนาะวันนี้เนี่ยก็ขอทำการ ปิด Live นะครับ ปิด Live สดไว้เพียงเท่านี้นะครับ แต่วันพรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่เนาะวันนี้นี่ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนะครับ